ที่คุณวรายุฑพูดมานะคะทุกท่านคงเข้าใจว่าการที่ผู้ชายออกไปเที่ยวหรือว่าแรดแรดแรดนอกบ้านนั่นน่ะหมายความว่า เป็นสื่อที่จะนำเอาโรคมา เข้าใจคำนี้เลยนะคะที่เขายังพูดไม่หมดนี่คือโรคผู้หญิงคำว่าโรคผู้หญิงนี่ ชี้ชัดอยู่แล้วว่าผู้หญิงสำคัญกว่าผู้ชายเพราะว่าไม่เคยได้ยินคำว่าโรคผู้ชายเลย โรคผู้หญิง ก็แสดงว่าผู้หญิงสำคัญกว่าผู้ชายมากมายอยู่แล้วนะคะถึงได้รับการให้เกียรติก่อนนะคะอย่างเช่นวันแม่เริ่มมา ก่อนวันพ่อนานนักหนาแล้วเลยใครๆก็รู้แสดงว่า มีแต่คนระลึกถึงผู้หญิงก่อนเสมอนะคะถึงได้มีการตั้งวันแม่ขึ้นมาก่อน ยังไม่เท่านั้นนะคะยังมี ตั้งแต่ผู้ชายเริ่มจีบผู้หญิง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนเงินทองแม้กระทั่งรถหรือผ่อนบ้านให้นะ หรือ เลยเถิดไปจนถึงแต่งงานกันผู้ชายก็จะต้องเลี้ยงผู้หญิงตลอดชีวิตตลอดชีวิตนะคะแล้วผู้ชายล่ะแต่งงานแล้วมีผู้หญิงที่ไหนเลี้ยงไม่มีนะคะ จนกระทั่งหย่ากัน ทั้งที่ผู้หญิงไม่ได้เป็นฝ่ายที่หาเงินเลย
เอาละฮะเอาละฮะหมดเวลาเดี๋ยวสิฮะ
ที่รักเดี๋ยวสิเดี๋ยวขอต่ออีกนิดเดียวขอต่ออีกนิดเดียว
กำลังมันติดปากนะฮะ พอดีหมดเวลาฮะ
เดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึง
เอาฮะเดี๋ยวต่อรอบหลังนะฮะ
ผู้หญิง ดีกว่า
นิดนึงนิดนึงนะ
ผู้หญิงดีกว่าอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงสามารถท้องได้ผู้ชายท้องไม่ได้อะ
อ้าว นะฮะ
แม่
คุณจารุณีก็ยืนยันว่านะฮะฝ่ายหญิงก็ยัง
จริงๆ
ดีกว่าเกิดเป็นหญิงยังดีฝ่าฝ่ายชายเสมอนะฮะคือสามารถที่จะท้องได้ฝ่ายชายนี่ไม่สามารถที่จะท้องได้นะฮะ ถ้าผู้ชายที่จะท้องก็ระวังไว้นะฮะคิดว่าคงไม่มีฮะห้าต่อไปนะฮะไอ้อุ๊ย ขอโทษนะฮะพิธีกรคงจะพูดมากไปฮะจิตประจันฮะ ก็ต่อไปนะ ขอเชิญอีกท่านนะฮะก็คุณยิ่งใหญ่ อายะนันท์ครับ
จริงเชียวนะพิธีกรเนี่ยคันปากมานานแล้วฟังคุณจารุณีพูดอยากจะค้านอยากจะค้านจริงๆเชียว
ทำไม
นี่คุณจารุณีพูดออกมาเนี่ยว่าผู้หญิงท้องผู้หญิงท้องคุณจารุณีทราบหรือเปล่าว่าผู้ชายอย่างเราเราสามคนเนี่ยก็อยากจะท้องเหมือนกัน
อ้าว
นะผู้ชายที่อยู่ทางบ้านผู้ชมอะไรเอ่ยเขาก็อยากจะท้องหรือคุณจารุณีอ่ะสามารถที่ทำให้พวกเราท้องได้ไหมฮะ ฮะ
ได้ไหมมีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์นะ
อย่าดูถูกนะฮะว่าไปฮะ
แหม อยากจะรู้เหมือนกันนะผู้ชายท้องเนี่ยว่ามันมีอะไรอยู่ในท้องตั้ง9 เดือนกว่าๆเนี่ยมันจะหนักจะมีความทรมานมีความสุขยังไงเนี่ยพวกผู้ชายอย่างเราเนี่ยอยากจะสัมผัสเหมือนกันนะผู้ชายเนี่ยดีกว่าผู้หญิงเนี่ยผู้ชายนะคะเวลาปัสสาวะเนี่ยสามารถปัสสาวะลงขวดได้ผู้หญิงทำได้หรือเปล่า นะแหม ผู้ชนะเนี่ยผู้ชายดีกว่าเดี๋ยวผู้ชายดีกว่า
ตายแล้ว นะครับหมดแล้วฮะ
หมดก็หมดอ่ะ
หมดแล้วฮะแหมโต้วาทีของเราก็เข้มข้นขึ้นทุกขณะนะฮะขนาดโอ้โหถึงกับว่าฝ่ายชายเนี่ย เหนือกว่าโดยการปัสสาวะได้สะดวกกว่านะฮะ แหมฝ่ายหญิงนะฮะบางทีกำมังอาจจะหก เอาละฮะ
แตกต่างระหว่างเรื่องปัสสาวะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ดิฉันว่ายังไงมันฟังไม่ค่อยขึ้นนะคะคุณเคยเห็นไหมคะผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะนอนฉี่โดยที่ไม่เปียกตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวผู้ชายทำได้หรือเปล่า และอีกอย่างนะคะเวลาผู้ชายตบตีเราเนี่ยเราก็สามารถใช้อาวุธมีดอะไรทุกอย่างได้หมดเลยฆ่าหรือไม่ก็แทงไปเลยถ้าไม่มีทางสู้จริงๆคนก็ต้องเข้าข้างเราสงสารผู้หญิงไม่มีทางออกก็ต้องอย่างนี้ละค่ะเสร็จแล้วก็ยังมีอีกนะคะถ้าเกิดจะให้ผู้ชายอยากจะฆ่าผู้ชายให้ตายง่ายนิดเดียวค่ะแกล้งด่าให้โกรธมากๆหยาบๆคายๆแป๊บเดียวค่ะได้เรื่องจะลุกขึ้นมาตบตีเราแบบโอ้หาสารพัด
ใช่ใช่ใช่
เราถือโอกาสได้เราก็ชักมีดแทงเลยพอแทงเสร็จไปถึงศาลศาลก็ต้องเข้าข้างเราอย่างน้อยๆก็ต้องเชื่อเรามากกว่าผู้ชายแน่เพราะถือว่าผู้หญิงเนี่ยยังไงก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีอีกนะคะผู้หญิงเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธก็ได้ค่ะแค่นั่งร้องไห้มีน้ำตาเนี่ยผู้ชายก็ใจอ่อนแล้วแล้วนิดนึงไม่ได้เหรอคะยังพูดไม่จบเลยอ่ะ
หมดนะฮะเดี๋ยวต่อสิฮะ
โห
แหมกำลังมันนะฮะ การโต้วาทีหญิงอีกสักท่านนะฮะ ขอเชิญคุณอลิสอีกครั้งอ่ะ โอ้ยตายแล้ว พอฮะ พอฮะเอ๊ะ
น้ำหน้าเดี๋ยวพูดก่อนนะ
แม่
จำหน้าไหน
ตายแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วฮะพอแล้วเอาอย่างนี้ฮะแหม นี่โต้วาทีนะฮะไม่ใช่มายืนถกเถียงกันอย่างนี้โต้วาทีไม่ใช่การถกเถียงอะไร
ทำไมล่ะ
แหมฝ่ายหญิง แหมหญิงก็ว่าเอาอย่างนี้ฮะที่ท่านตัดสินฮะเอาเป็นว่า
เป็นว่า
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยฮะเรื่องการบวชการอะไรนะฮะเอาเป็นว่าเสมอกันนี่ฮะเพราะตัวฉันเองเนี่ยก็คงจะบวชไม่ได้ทั้งพระทั้งชีละฮะ